กราบขอบคุณหลายๆครับจบไปสำหรับผลงานเพลงไอ้มันคนซัวนะครับอาขอต้อนรับศิลปินท่านต่อไปนะครับผมกราบขอบคุณพ่อแม่มิตรรักแฟนเพลงที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอโอ้ยนอบอกเกรงใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยทรงยิ้มไม่ค่อยเสยแม่ ระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าหูสิดูบ่จืด คอยกันนั่งรินดีกรีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เคลิ้มไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นโมเมนต์ของคอยอีหลีแล้วเด้อสุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาถอนกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ แค่ออกมาช้อนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาจิ้มเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือขาวเขายิ้มให้ผู้เป่าจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งใจว่าสิเมากระดกเหล้าเพลียวเพลียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสั้นหลังจึงแมนเพิ่นเป็นตะสั่งละแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาถอนกาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ แค่ออกมาช้อนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาจิ้มเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือขาวเขายิ้มให้ผู้เบาจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งแต่ว่าสิเมากระดกเหล้าเพลียวเพลียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสั้นหลังจึงแม่นเพิ่นเป็นตาสั่งละแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา หาแค่ออกมาช้อนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาจิ้มเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือขาวเขายิ้มให้ผู้เบาจับได้คอยก็ไว้โตทัน ตั้งแต่ว่าสิเมากระดกเหล้าเปลียวเปลียวเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสันหลังจังแมนเพิ่นเป็นตาสั่งละแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา หา อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่น ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผ
โอ้
ม
ปาด
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาจะพาไปอย่าพาไปสัมภาษณ์จะมาโอ้ย
สิพ่อไป เออ ยับยับ
สงสัยมีงานต่อป่ะเนี่ย <laughs>
<laughs> ก็ก็จะฟ้าว่าไม่ยังเนี่ย
ไปยัง
เออกำลังจะเริ่มหิวนะ
โอ
ก็จะฟ้าไป้หากินนะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
เออ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อ่า
ครับ
ผมชื่อว่าไหนครับพี่อุ้ย
อ่า
อ่าชื่อตูมตามธีรนัยสินงามครับ
พี่พะนะ โอ้ครับ
ตุ่มตาม
แม่นครับ
ตุ่มตาม ธรรมดาคนซื้อตุ่มตามตุ่มตัวใหญ่ใหญ่อ้วน
เออ
บุยลุยว่าได้ว่าเด็กตัว
ครับผม
อันนี้ตัวน้อยๆจะว่าตุ่มตามตัวเว้ย
เอา อนาคตถ้าเบิ้ง
เต้
หาเทเขาอ้วน
คำเป็นจังสี่ว่าเรากองไก่ดีกว่า กองไก่
<laughs> โอ้ครับผมขอพูดหลายๆด้วยครับเด้อขอพูดหลายๆวันนี้
เออ เออ ตุ๊บ
ขอบคุณ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผม
ปี
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่
ปีนี้อายุสิบหกครับ
สิบหก
สิบหกปี
โอ้สิบหก
โอ้ก็พอดีก็มือเงิน
ไปยัง
วันที่สิบหก
โอ้
เออมือเงินเลขจะออกเลขสิบหก
ตีเซตเหล็กอันนี้ก็ได้
เออ บ้านบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่จังหวัดอุดรธานีเลยครับ
อุดรเลย
ครับ
บ้านฝังสายแห่บ้านแพรสายบือบ้านพื้อผาอ้อมบ้านต้อมผาคีบ้านตีผาเงี้ยวอยู่เมืองอุดร อ๋อเมืองอุดรอยู่อำเภอใด
อำเภอเพ็ญครับ
ฮะ
อำเภอเพ็ญ อำเภอเพ็ญเป็นยังทุกข์ใจครั้งแน่เถอะ
อ้าว อยู่บ้านใด ตำบลใดตำบลใด
ตำบลเชียงหวางครับ
น่า
คือตกใจแท้พ่อเป็นยัง
อำเภอเพ็ญตำบลเชียงหวาง บ้านหยัง
บ้านพลเราครับ
บ้านพลเล่า
บ้านพ้นเล่า
โอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยว นามสกุล อีหลี
สินงามครับ
สินงาม
สิน สินสินงามครับ
สินงาม สินงามสินงามคือฟ้อนงามเนี่ย
เออ
เออสินงามคือฟ้อนงาม
ครับผม
พ่อยังอยู่บ้านไหนรู้จักบ่
อยู่บ้านไหนพ่อ
บันดาล
โอ้บ่หูจัก
<laughs> เล่เขาเขาทั้งอยากบันดาลจะไปฮอดบันดาลแล้วก็บ้านพ้นเล่า
อืม
บ้านพ้นเล่าแล้วก็บ้านดงไงเอาอันนี้มันคือขาด
ครับ รุดแล้วรุดแล้ว
โอ้มันมันคือขี้ไล่แท้
โอ้
พ่อใหญ่เกิดอยู่บันดาล แต่ว่าเป็นไงอยู่บ้านพ้นท่าน
อืม
ตำบลเชียงหวาง
เป็นเสียงหวัง
อืมบ้านพ้นเล่าเนี่ยตระกูลไงของพ่อใหญ่ชาลีตัวนั้น
บ่
เออ
ผู้ใดเป็นผู้ใดเป็นอายไง
เออน้ำตระกูลวิเศษเพ่งแมนเบิดเอารถ
โอ้วิเศษเพ่ง
อืม
อืมอ๋อนี่บ่หูกันบ่ครับ
อ่าบ่ผู้จักเออรุ่นนี้บ่จักดอก
โอ้ อ๋อ
โอ้ยอย่าบ่เบาเลยรุ่นเนี่ย
อ่ะ
รุ่นนี้อย่าบ่เบาเลยบ่ผู้จักเขาดอก เออตัวไปถามเลยบันดาลเนี่ย
แม่นบ่
เออเขาจะบอกบอกว่าโอ้ยบ่จักเราดอก
<laughs> เอาโอเค
มันโดนแล้วมันโดนแล้วอืม
ครับให้เพื่อนไปพักผ่อนพ่อ
เออไป
ขอบคุณครับขอบคุณ
พักผ่อนอืมอืม
คุณตุ่มตามครับได้ได้ได้ครับฝากเลย
เออตุ้มตับ
ครับฝากติดตามรายการลูกทุ่งไอดอลทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับออกอากาศ
เออ
วันเสาร์ สิบแปดนาฬิกาครับขอบคุณ
ครับครับ
ผมครับขอบคุณ
ครับ
วันเสาร์
ครับผม
สิบแปดนาฬิกา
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 ครับ ใช่ครับ
ประตูนาฬิกาสิบแปดเดือนพุ่น
บ่ละเวลาสิบแปดนาฬิกากับหกโมงแรงบ้านเฮานี่ละ
เอา เออหกโมงแรงกับว่าหกโมงแรงเนี่ย
เออ
บ้านบ้านบ้านพวกเราเดี๋ยวว่าไหนจักว่า
ว่าจังไหน
บ้านลานพวกเรา
บาลันพวกเราเอามาบอกคือไทยเลดแท้
เออ ควายควายหลับควายร้อนเต้นขวงว่าไม่ดีหลากเงี้ยวลิงเนี่ยเนาะ
อ่า
อืม
อ่ะ
บ้านพวกเราอืม
อ่ะให้น้องตุ่มตามไปพักผ่อนขอบคุณ
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณน้องตุ่มตาม
ครับ
โอ้
นะครับผม
เอาไปมามาลูกหลานเหลนเจ้าของ
อืมครับลูกทุ่งไอดอลลูกทุ่งไอดอล
อืม เออ เอ
ว่าดูพอ
อ ฮะ
ลูกทุ่งไอดอล
ลูกๆแกรอน
<laughs>
<laughs> ช่องช่องเจ็ดสีดิ
ผมบ่จ่ายค่าตัวพ่อได้ป่ะนี่
ฮะ
ว่าให้มันถือลูกทุ่งไอดอล
ลูกทุ่งไอดอล
เออ
เออ
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าบ้านเฮามันเป็นสิตัวบ้านเฮาเนี่ยบ้านพ้นท่าน
ครับ
บ้านดาน
ครับ
บ้านพ้นเล่าบ้านดงไงก็เจ้าจะว่าเรื่องนี้เบิด อืมจะไปใส่ไปนะ
เจ้าบอกกับข่อยบ่นี่นี่
ฮะ โอติ
หันมาพี่แม่
โอติโอดลงลงลงเขาเขาลืมตัวเขาลืมตัวควายลำควายรอนเต้นขวมมั่วไม่ดีหลากเงี้ยวลิงบ้านดาน
อื ม
บ้านเฮาบ้านเกิดเมืองนอน
ครับ
บ้านฝังใส่แห่บ้านแพใส่บือบ้านพืชพออ้อแล้วบ้านละต้อมพายขี่เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
มันแพ้สายบือ ผ่าอ้อม ตึงตึงปังตึงตึงเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเติมเติม
ป้าเดาได้เข้าป้าลวงนาได้เกณฑ์กาว่าวอนอ่านก้อนยับเจ้ากาว่าห้องวีวอนวีวอนนกเขาค่อนละไปนอนนอนนั่นนกเขาค่อนละไปนอนนอนนี่นกเขาค่อนไปนอนนอนตะปูนกเขาค่อนละไปนอนนอนนั่นนกเขาค่อนไปนอนด่วนหัวหน้านกเขาค่อนออกแต่แม่มันเสียนอนจ้ะ
เศร้าถามแม่ผัวแม่ไงต่อย
เออ อาตมาจะไปตัวเว้ย มาดูกันเลย
เมื่อวานพ่อไปขึ้นเอา
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
อาซอยซอยซอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอยนกแต่แต่บินความสังกะสีอยากจะฟังหมอลำดีอย่าลืมเสียงอีสานเด้อพี่น้อง
อย่าลืมเด้ ออย่าลืมเสียงอีสานอย่าลืมเศร้ากูดเด้อครับผม
เออแล้วพี่น้องเขาอย่าลืมเด้อรายการหลงเสียงลี
จ้า
อืมอ่ะ
เอาบัดนี้
ไอ้ยังบัดบัดบัด
เดี๋ยวตอบตอบเป็นนันทำเบิ้งเบิ้งแชทจากบาทดูนี่
เอออาบอาบนู
คอมเมนต์จากบาทก่อน
เอออาบนู พ่อใหญ่เชอรี่เจ้าคุณรอแท้พะนะ
โอ้ อันนี้ว่าเอาเด้อ
ก็ว่าเอาตัวก็บ่เห็นเนาะ
ห้าบาทสิบบาทก็เรียนได้เลยนี่พ่อชลีเพิ่นว่า
เออบ่ยากบ่ยากพ่อเยสลีนั่น
เป็นกำลังใจให้ให้บุญหลงกับพ่อชลีนะคะ
อ่าหลงเสียงลีหลงเสียงลี
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันครับผม ครับ
อันคือคือสิ่งที่ลง
เดี๋ยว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 
ไม่ยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยังอ่ะ มันมันหลุดไหม เอาใส่แน่ใส่แน่
พ่อตัวนะครับพ่อ